สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับน้องหอมอีกแล้ว วันนี้ก็ขออนุญาตพาชมรถส่งมอบอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้จะมาด้วย Corolla Cross GR Sport นะคะ ก็คือในรุ่นสุดฮอตสุดฮิตในเรื่องของรถครอบครัวนะคะ คันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างใหม่ GR Sport นะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ สีขาวมุกหลังคาดำแบบนี้สวยจริงๆ ชอบมากนะคะ ในเครือของ GR Sport ตัวนี้จะมีขาวมุกแดงแล้วก็ดำนะคะ มี สาม สีนะคะ สิ่งที่แตกต่างออกมานะคะ จะเห็นได้ชัดเลยก็คือในส่วนของไฟหน้านี่ เริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แบบนี้แต่ว่าในส่วนของตัวโคมจะไม่มีสัญลักษณ์ของไฮบริดอีกแล้วนะคะ จะเป็นโคมขาวแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะคะ ด้านหน้านี่กล้องรอบคันด้านหน้าออกแบบตัวกระจังหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะไฟตัดหมอกจะถูกย้ายขึ้นไป เบ้าไฟตัดหมอกจะถูกออกแบบใหม่อ่าสวยงามมากๆ จะเห็นกล้องรอบคัน โลโก้แก้วทำในเรื่องของ Dynamic Cruise Control ตัวนี้จนถึงศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าด้วยความที่เขายังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะคะ ก็อาจจะต้องเหยียบเบรกเองนะคะ ด้านหน้านะคะ มีตัวที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวเตือนออกนอกเลน แล้วก็ตัวนี้ติดตั้งกล้องบันทึกภาพด้านหน้า Wi-Fi จาก Toyota มาเรียบร้อยนะคะอ่าถัดภาพมานะคะ ตัวนี้นี่ สวยงามมากๆนะคะ ติดตั้งเป็นกันสาดโครเมียมนะคะ ในตัวที่เป็นพรีเมียมขึ้นไปอะค่ะ แนะนำให้ลูกค้าติดเป็นกันสาดโครเมียม ถ้าของแถมมันไม่พอกรุณาจ่ายเงินซื้อเองหรือไม่ก็ไม่ต้องติดไปเลย ติดกันสาดดำๆแล้วไม่สวยมากเห็นแล้วขัดใจนะคะ ไม่สวยจริงพูดเลยนะคะ นี่ด้านข้างสัญลักษณ์ไฮบริดแบบนี้เลยนะคะ กล้องรอบคันมีให้ตัวนี้ แม็ก สิบแปด ลาย GR Sport แบบนี้เลย ตัวนี้มีการเปลี่ยนสปริงมาใหม่นะคะ แล้วก็มีการยึดจุด อ่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เป็นตัวยึดตัวตรงกลางนะคะ เป็นเหล็กกันโคลงเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ ตัวนี้มาด้วยช่วงล่างที่เป็น Body ที เอ็น จี เอ ด้วยนะคะ Toyota New Global บอกได้เลยว่าขับดีขึ้นกว่า Corolla Cross ปกติ ชัดเลยเห็นได้ชัดค่อนข้างชอบเลย ถ้าตัวนี้สวยมากนะคะ นี่สปอร์ตแบบนี้เลย อันนี้คือในส่วนของตัวกันสาดโครเมียม คันนี้ลูกค้าจะไปติดฟิล์มเองนะคะ ติดเบ้ารองกันสาดมาเรียบร้อย ตัวนี้มี rack หลังคาเหมือนเดิม แล้วก็ในตัวซันรูฟเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นี่ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ยาง สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ล็อตนี้ได้มิชลินนะคะ แล้วแต่ล็อตนะ อ่าอย่ายึดติด อ่า ด้านหลังเห็นไหมเอ่ย โคมจะเป็นโคมใสนะคะ รมดำสวยมาก อันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกหลังให้นะคะ โลโก้ตัว GR Sport ด้านหลังจะเป็นโลโก้แก้วแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของนี่โลโก้ GR Sport ตรงนี้ ตัวชุดแต่งก็คือรอบคันเลย ก็คือแต่งเป็นตัว GR Sport ทั้งหมด อ่า เวลาตัวนี้มาพร้อม kick sensor เนาะ เวลาใช้ kick sensor นะคะ ให้เตะระหว่างตัว C กับตัว R ตรงนี้นะคะ แล้วก็รถต้องดับเครื่องและล็อกอยู่เท่านั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวมาลองกันเลย อ่า ก็ทำให้เห็นจะๆเลย ระหว่างตัว C กับตัว R ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า ถ้าใส่ของแบบนี้เลย คันนี้ติดตั้ง Air Lumbar to go นะคะ เบาะรองหลังเพื่อสุขภาพตัวนี้ เดี๋ยวไปดูว่าติดตั้งยังไงนะคะ มีถาดท้ายมาให้เรียบร้อยนะคะ จริงๆผ้าคลุมหอมไม่ค่อยอยากแถมให้ลูกค้าเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำให้รถเป็นรอยไม่ค่อยชอบ แล้วก็ตัวนี้สามารถปิดธรรมดาหรือปิดเปิดแบบล็อกไปเลยก็ได้ หรือจะเตะเปิดปิดเหมือนเดิม เตะแล้วก็เดินออกมานะคะ ถ้าไม่เดินออกมาเขาก็จะไม่ปิดเนาะ ตัว Corolla Cross จะเตะง่ายนะคะ ค่อนข้างจะง่ายเลยนี่ จะเป็นที่อยู่ของตัวกล้องด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นกล้องบันทึกภาพด้านหลังแบบเชื่อม Wi-Fi ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง อ่า ขออนุญาตนะคะ นี่ ด้านหลังเบาะ GR Sport ก็คือจะมีการตรงกลางจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ ด้านหลังมีแอร์หลัง มี ยู เอส บี สองตำแหน่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นพรมพื้นเฉพาะ GR Sport เลย สวยมาก For อ่า ตัว Corolla Cross เป็นรุ่นที่นั่งสบายมากบอกเลย รุ่นนี้ก็คือเหมาะทั้งชอบขับขี่หรือแม้กระทั่งคนนั่งเองนะคะ นั่งหลังไม่อึดอัดดูกระจกบานใหญ่มากนะคะ ด้านหน้านะคะนี่ GR Sport นะคะ นี่ค่ะ Air Lumbar to Go นะคะ ติดตั้งมาให้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นเบาะรองหลังเพื่อสุขภาพตัวนี้ก็คือปรับ อ่าด้วยความที่ข้างในเขาเป็นลมนะคะ มันก็จะปรับให้เหมาะกับทุกสรีระนะคะ อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ราคามีหน้าเว็บ Toyota Accessory ลองเช็คดูได้ค่ะ ตอนนี้จำไม่ได้นะคะ หัวเบาะจะมีการปั๊ม GR Sport ให้แบบนี้เลย ซึ่งสวยมาก อีตัวเบาะแดงของพรีเมียมก็สวย พอเป็นตัว GR Sport ก็ค่อนข้างสวย ตรงนี้นะคะ เส้นที่เป็นโครเมียมมันจะรมดำมาให้หมดเลย เนี่ยค่ะ มันจะเป็นการรมดำมาให้หมดเลย อ่า จะเห็นได้ว่ามันมีความเข้มความทึบขึ้น เหมือนเดิมนะคะ พวก Adaptive Cruise Control เรียก อ่า Radar Dynamic Cruise Control แล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติ ซึ่งชอบตัวนี้มาก สวย ดีไซน์ค่อนข้างจะเรียบหรู อ่า หน้าจอ เก้า นิ้ว เชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้ แอร์แยกโซนนะคะ เกียร์เป็น อี ซี วี ที นะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ กระจกก็มี อ่า นี่ พับออโต้ ปกติเลยเหมือนกันเหมือน Corolla Cross ตัวท็อปอะค่ะ แค่เพิ่มเข้ามานะคะ Blind Spot Monitor อะไรพวกนี้ค่อนข้างครบเลย ตัวนี้มีดีที่ช่วงล่างนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริด แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลย Toyota ผลิตตัวไฮบริดมา generation ที่ สี่ แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวล แบตเตอรี่รับประกัน สิบ ปีนะคะ มีปัญหาอะไรก็คือเคลมศูนย์ได้ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะออกที่ไหนนะคะ สามารถเคลมได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อน้องหอมมาด้านล่างได้เลย แล้วก็ใครก็ ที่สำหรับที่ดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องหอมนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ